สวัสดีครับ ไร้สาระกับทุเรียนกวน วันนี้วันที่ 20 มกราคม 2565 เวลา 4:36 น.ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ชีวิตปุถุชนทั่วไป ศีลห้า พอเพียงแล้วครับ เมื่อเรามีศีล ที่บริสุทธิ์ ศีลจะคุ้มครองเรา เมื่อเรามีสมาธิ มีความแข็งแกร่งในสมาธิ ก่อเกิดปัญญาแสงสว่าง นำพาชีวิตให้เราหลุดพ้น มีสติ มีความรู้สึกตัว ในการดำรงชีพ เมื่อเราหลุดพ้น เมื่อเรามีปัญญา เราก็จะสามารถแก้ไข สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบเราได้ มนุษย์ทุกคนเกิดมา ยามที่เรามา เรารับปากรับคำมาอย่างดี แต่เมื่อมาแล้ว ส่วนมากลืม มีบ้างที่ยังจำได้ เมื่อจิต ของกายนี้แล้ว สภาวะ ที่กระทบ จากไฟสาม ไฟสาม แนบเนียนหนัก เรา หากติดอยู่ในไฟสาม ความโลภความโกรธความหลง สิ่งเหล่านี้ นำพาให้ดวงจิตเราผูกมัดผูกพัน กับการกระทำ กับความคิดของเราเสมอ ความคิด เป็นกับดักของดวงจิต เมื่อเราติดกับดัก หลงอยู่ในความคิด จากโลภโกรธและหลง ก็เท่ากับเรา เป็นผู้เล่น ตามบทละคร ซึ่งชีวิตนี้ เราเขียนเอง เล่นเองเสมอ เมื่อเป็นเช่นนั้น วัฏฏะต่างๆเราก็จะหมุนเวียนอยู่ในนั้นต่อ ความหลุดพ้น ไม่ใช่เรื่อง บังเอิญ ชีวิต ครั้งนี้ เกิดจาก สิ่งที่เราได้กระทำมาแล้วในครั้งก่อน ปัจจุบัน ทำสิ่งใด อนาคต เราก็เดินตามบทละครเราเองเสมอ เป็นเช่นนี้เอง เราจึง เป็นผู้เล่นผู้เขียนบทเสมอ ชีวิต ใครกำหนด ล้วนแต่เป็นตัวเราเองทั้งสิ้นที่กำหนด เราเลือกเกิดเอง เราเลือกทางไปเองสิ้น ใจ ความรู้สึก กาย ผูกมัด รักษากายดูใจ ให้เป็นปกติ มีศีล มีสมาธิ ก่อเกิดปัญญา รักษาสุขภาพครับ สวัสดีครับ